ส่วนนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับน้ำมันรำข้าวนะครับอย่างที่ผมบอกว่าฤทธิ์อันที่1ก็คือมันช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดเห็นไหมครับตอนเด็กๆหลอดเลือดเรากลวงเลือดไหลเวียนดีเราก็สดชื่นแต่พออายุมากขึ้นไขมันเริ่มมาอุดตันท่อมันเริ่มตัน เลือดไหลเวียนได้น้อยลงเราก็จะเหนื่อยง่ายขึ้นจนกระทั่งหลอดเลือดที่มันเริ่มตีบนะครับมันไปตีบตันที่หัวใจเราก็เป็นโรคหัวใจไปตีบตันในสมองเป็นอัมพฤกษ์ตีบตันที่แขนอาจจะเป็น หลายๆท่านตื่นมามือชาเท้าชาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหลอดเลือดตีบตันแล้วเลือดไหลเวียนไม่ดีพวกนี้ก็มีส่วนอันนึงนะครับ พี่ท่านนี้ครับพี่จิรัตน์พัฒนพลวีรกุลนะครับฉายาของเขาคือรวยด้วยโรคหัวใจนะฮะเพราะพี่ท่านเองเนี่ยเป็นโรคหัวใจมาก่อนผ่าตัดหัวใจมาแล้ว4เส้นบอลลูนเนี่ยนะครับกินยาหมอวันละ8เม็ดมา7ปีตอนที่มาได้พบกันเนี่ยนะครับพี่จิรัตน์มีอาการเหนื่อยหอบเดินขึ้นบันไดไม่ไหวแล้วก็อ่อนเพลียง่ายมากนะครับท่านแบบเดินขึ้นบันไดยังไม่ได้เลยอ่ะคราวนี้พอกินน้ำมันรำข้าวไปเนี่ยอยู่ประมาณสักกินวันละ6เม็ดนะครับเช้า2วัน2เย็น2กินอยู่สักประมาณ2เดือนกว่าไปเจอหมออีกครั้งหนึ่งเขาพบว่าเส้นเลือดเขาเนี่ยสะอาดขึ้นเขาแข็งแรงเขาเดินขึ้นบันไดได้เขาไม่เหนื่อยหอบเหมือนเดิมหมอก็เริ่มแปลกใจ พอทักไปทักมาพี่จิรัตน์ก็บอกเขาไม่ได้ทำอะไรนะหมอบอกไม่จริงหรอกอาการคุณผิดปกติพี่จิรัตน์ก็บอกว่าผิดปกติยังไงเนี่ยคือเขาไม่ได้บอกว่าดีขึ้นหรือแย่ลงบอกวันนี้คุณผิดปกติคุณบอกมาคุณไปทำอะไรมาพี่จิรัตน์บอกผมก็กลัวตายก็เลยบอกว่าผมกินอันนี้เป็นอะไรไหมครับก็หยิบน้ำมันรำข้าวมาให้คุณหมอดูคุณหมอก็พลิกไปพลิกมาอ่านนู่นอ่านนี่แล้วก็บอกกินเลยตัวนี้ดีมากๆเลยเนี่ย7 ปีมานี้อาการคุณเนี่ยไม่เคยดีขนาดนี้ไงผมจะลดยาของผมจากวันละ8เม็ดเนี่ยเหลือ3เม็ดให้คือพี่จิรัตน์ก็ตื่นเต้นมากๆจนทุกวันเนี่ย สุขภาพท่านแข็งแรงสุดๆแล้วก็ สามารถออกกำลังกายอะไรได้เหมือนเกิดใหม่เลยนะครับโดยเฉพาะเพื่อนของท่านเนี่ยคุณวิชัยสุวัฒน์ที่เป็นสรรพากรพื้นที่ที่ขอนแก่นนะครับแต่เกษียณแล้วก็ เป็นรุ่นน้องพี่จิรัตน์เป็นเพื่อนกันแล้วเป็นโรคหัวใจเหมือนกันพอเป็นโรคหัวใจทำไงครับปรึกษารุ่นพี่โรคหัวใจจริงไหมว่าทำยังไงดีนะเพราะนั้นพี่จิรัตน์เล่าให้ฟังว่าคุณวิชัยสุวัฒน์เนี่ย ถูกคุณหมอนัดผ่าตัดวันที่8ธันวาคมปี50นะฮะตอนเดือนพฤศจิกาปี50เนี่ย13พฤศจิกาปี50ก็มาหาพี่จิรัตน์ ก็มาดีมาหาหมอบอกหมอนัดผ่าวันที่8เดือนหน้านะพี่จิรัตน์ก็เลยบอกว่าลองเอาน้ำมันรำข้าวไปกินดูไหมเผื่อจะดีขึ้นปรากฏวันที่5ธันวาเนี่ยปี50ก่อนผ่าตัด3วันเขาก็ขึ้นมาตรวจร่างกายเตรียมผ่าตัด คุณหมอพบว่าหลอดเลือดเขาเริ่มสะอาดขึ้นก็เลยบอกเอ้ยเดี๋ยวเลื่อนการผ่าตัดไปก่อนยิ่งกินน้ำมันรำข้าวต่อเนื่องหลอดเลือดก็เริ่มสะอาดขึ้นสะอาดขึ้นจนสุดท้าย ปัจจุบันคุณวิชัยก็ยังไม่ได้ผ่าตัดเลย หัวใจเพราะเขาบอกว่าตอนนี้แข็งแรงดีเพราะหลอดเลือดมันเริ่มสะอาดจริงไหมฮะคราวนี้ พี่จิรัตน์ก็เลยรู้สึกประทับใจแล้วก็ภูมิใจจนทำธุรกิจเอ็มสตาร์เนี่ยเป็นนักธุรกิจระดับ Ruby Star ที่มีรายได้เป็นหลักแสนต่อเดือนนะที่เขาบอกว่ารวยด้วยโรคหัวใจนั่นแหละนะ สำหรับท่านนี้นะครับลุงเขียวท่านก็เป็นหลอดเลือดเหมือนกันแต่เมื่อกี้พี่เจรัตน์เนี่ยหลอดเลือดอุดตันในหัวใจลุงเขียวนี่หลอดเลือดอุดตันในสมองเป็นอัมพฤกษ์ จะเป็นซีกเดียวอุดตันซีกขวาเป็นซีกซ้ายอุดตันซีกซ้ายเป็นซีกขวาลุงเขียวเป็นอัมพฤกษ์ซีก ไหนซีกซ้ายแสดงว่าหลอดเลือดอุดตันซีกขวานะครับเวลาจับนั่งเนี่ยก็จะล้มไปด้านซ้ายเลยแขนขวาเขาเนี่ยมีเป็นเนื้อแต่แขนซ้ายจะลีบเห็นไหมครับเพราะมันไม่ได้ใช้งานมานาน นะไม่ได้ใช้นานงานมันก็จะลีบนะ คราวนี้พอลุงเขียวกินได้แค่10วันเท่านั้นเองครับลุกขึ้นมานั่งได้จนแบบภรรยาของท่านยังตกใจเลยภรรยาท่านเป็นพยาบาลที่เกษียณแล้วนะคือป้าติ๋มนั่นเองนะครับก็ถ่ายรูปถ่ายวีดีโอออกมาแบบลุงเขียวตื่นเต้นปัจจุบันนี้หัดเดินแล้วนะครับ ลุงจำนงที่อยู่ที่ชลบุรีก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีอาการหลอดเลือดตีบ แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อาการอัมพฤกษ์นี่เวลามันมาเนี่ยคือจะบอกว่าอยากจะมาก็มานะอย่างลุงจำนงเขาบอกว่าตื่นมาตอนเช้าอยู่ๆก็ปากเบี้ยวน้ำลายไหลมือหงิกลุกไม่ขึ้นเพราะหลอดเลือดเวลามันจะตันก็ตันปุ๊บเลย เป็นอยู่ประมาณปีนึงกินน้ำมันรำข้าวได้อยู่2เดือนลุกขึ้นมาเดินได้ตื่นเต้นนะจนชาวบ้านหลายๆคนเข้าใจว่ามันเหมือนยาวิเศษอ่ะเพราะปกติถ้าหลอดเลือดอุดตันในหัวใจเขาจะผ่าตัดทำบอลลูนใช่ไหมฮะแต่ถ้าหลอดเลือดอุดตันในสมองเนี่ยถ้าไปผ่าตัดบอลลูนสมองบ้างจริงๆก็ได้นะแต่โอกาสตาย 50-50 อย่างนั้น เขาก็เลยไม่ผ่าใช่ไหมฮะอย่างคนที่มือชาเท้าชาเนี่ยหลอดเลือดอุดตันตามแขนใช่ไหมฮะมือชาจริงๆบอลลูนแขนก็หายนะแต่เอาไหมครับ 200,000 บอลลูนแขนผมยังไม่เคยเห็นเลย <laughs> นะครับก็ เคสล่าสุดที่เพิ่งเจอเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองครับพี่ที่เขาเพิ่งสมัครเข้ามาเลยเขาซื้อน้ำมันรำข้าวไปแพ็คหนึ่ง6 ขวดแล้วน้องเขาเนี่ยมีอาการเหมือนกับอยู่ๆตื่นมาก็ ปากเบี้ยวน้ำลายไหลแบบ มือหงิกเป็นอัมพฤกษ์เลยแบบเดียวกันเลยครับเพิ่งจะเป็นเลยแล้วโทรมาบอกพี่เขาพี่เขาก็เลยส่งน้ำมันรำข้าวไปให้ขวดเดียว บอกให้กินวันละ6 เม็ดเช้า2วัน2เย็น2ให้กินวันละ6 เม็ดคนนี้สงสัยว่าเป็นอัมพฤกษ์ก็เลยฟังผิดนะไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่ากินมื้อละ6นะ ตลกมากๆเลยวันละ18 เม็ด3 วัน เขาบอก3 วันหายเฉยแต่ผมแล้วเขาก็เลยตื่นเต้นมากๆผมบอกพี่จริงๆมันไม่ได้ไปรักษาอะไรเลยนะคือผมกลัวเขาเข้าใจว่ามันจะไปเป็นการรักษาอะไรเงี้ยแค่ทำความสะอาดหลอดเลือดที่มันสกปรกแล้วอุดตันก็ดีขึ้นนั่นเองครับ อย่างพี่คนนี้เนี่ยพี่ประชาเนี่ยนะครับเขามีหลอดเลือดอุดตันเหมือนกันแต่คนนี้อุดตันที่ขาเห็นไหมฮะตอนแรกก็เหมือนปวดขาไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าอ๋อสงสัยเป็นตะคริวก็ให้ยามากิน กินไปกินไปยิ่งปวดเปลี่ยนโรงพยาบาลไว้โรงพยาบาลที่2บอก เป็นกล้ามเนื้ออักเสบนะก็ให้ยาใหม่มากินยิ่งกินก็ยิ่งปวดเลยไปโรงพยาบาลใหญ่เลยไปโรงพยาบาลสระบุรีสแกนดูปรากฏว่ามีเนื้อเน่าอยู่ข้างในขาเพราะหลอดเลือดมันอุดตันสังเกตไหมครับเวลากล้ามเนื้อหัวใจตายก็เหมือนกันพอหลอดเลือดอุดตันปุ๊บเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่ได้กล้ามเนื้อหัวใจก็ตายแล้วก็เน่าแต่คราวนี้ขาเนี่ยพอเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่ได้มันก็ตายแล้วก็เน่าเหมือนกันพอผ่าออกมาก็จะเป็นเนื้อเน่าแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นเน่าๆแบบเหมือนขอบชีสอย่างนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องขูดทิ้งทุกวันมันก็จะเน่าเพิ่มเรื่อยๆจริงๆวิธีการรักษาของเขาง่ายๆคือบอลลูนเส้นเลือดที่ขาจริงไหมฮะผ่าตัดทำบอลลูนให้มันแหวกออกแต่ว่าตอนนี้มันเละหมดแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนเวลากินน้ำมันรำข้าวเข้าไปเนี่ยมันจะทำความสะอาดหลอดเลือดทั้งร่างกายสิ่งที่เราจะรู้สึกได้ก่อนก็คือภายใน7วันแรกเนี่ยเรารู้สึกสดชื่นขึ้น รู้สึกเฮ้ยช่วงนี้ กระปี้กระเป๋ายังไงก็ไม่รู้ บางคนบอกว่าเป็นยาบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยกินแล้วคึกอะไรเงี้ยนะครับบอกมันแค่ว่าเลือดไหลเวียนดีแล้วเราก็สดชื่นพอเริ่มกินน้ำมันรำข้าวปุ๊บ2ขวดเอง หมอบอกว่าเนื้อที่เน่าอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วผ่านไป28ขวดขาแผลแกก็เริ่มปิดเป็นแบบนี้นะปัจจุบันก็ลุกขึ้นมาเดินแล้วเหมือนกันนะครับกินอย่างต่อเนื่อง ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยคืออาการเดียวกันคือหลอดเลือดมันอยู่ที่ว่ามันไปอยู่ตรงไหน สมองหัวใจขาแขนหรือที่ไหนก็ตามที่เป็นอาการของหลอดเลือดนั่นคือน้ำมันรำข้าวมันไม่ใช่ว่ามันไปรักษาครอบจักรวาลเพียงแต่มันไปจัดการที่ต้นเหตุจริงไหมครับ คือหลอดเลือดของมันนะครับอย่างเพื่อนผมนะครับคุณธเนศลีลาภรณ์นักธุรกิจระดับ Ruby Star อายุ27อายุ27จริงๆยังเด็กไหมครับ เด็กเนาะควรจะมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงไหมครับ ไม่ควรนะครับแต่ผมไม่รู้เป็นอะไรพอเขาไปตรวจร่างกายปุ๊บเมื่อปีก่อนตอนเขาอายุ26เขาพบว่าเขามีค่าคอเลสเตอรอลสูงกว่าปกติมีไตรกลีเซอไรด์สูงกว่าปกติและเอนไซม์ในตับทำงานสูงผิดปกติ นะเขาก็เลยเริ่มกินน้ำมันรำข้าวนะครับจมูกข้าวมา1ปีผ่านไปพบว่าค่าที่แตกต่างไปก็คือนี่ครับ คอเลสเตอรอลลดลง40จนเป็นปกติ ไตรกลีเซอไรด์ลดลง98จนกลับเป็นปกติแถมไขมันดีที่เรียกว่า HDL เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เอนไซม์ในตับลดลงจนกลายเป็นปกติ นั่นแสดงว่ากินน้ำมันรำข้าวไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ตับให้ไตทำงานหนักจริงไหมครับมันทำให้ตับเขาดีขึ้นด้วยนะครับแต่ก็อย่าชะล่าใจนะครับ คือเรามีอาหารเสริมดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย นะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไม่ได้หมายความว่าจะแข็งแรงเสมอไปนะครับนี่แค่เรื่องหลอดเลือดอย่างเดียวเองนะฮะเรื่องที่2ที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังคือเรื่องเกี่ยวกับผิวหนังใช่ไหมฮะกระชับกล้ามเนื้อลดการอักเสบแล้วก็เรื่องฝ้านะ ถ้าเรามีผิวสวยแบบนี้ดีไหมครับ อยากไหมครับ ก็นะฮะ <laughs> ไม่ถึงขนาดทำได้แบบนี้นะครับบางคนโอ้โหใฝ่ฝัน จะสวยขึ้นครับจะดูเด็กขึ้นประมาณ 3-5 ปีนะครับถ้าเกิดว่าเรา อาการแก่ก่อนวัยที่แบบเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวอะไรเงี้ยนะครับถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยนะครับเราก็จะดีขึ้นได้ช่วยกระชับกล้ามเนื้อแล้วก็ลด การอักเสบเพิ่มความยืดหยุ่นผิวอะไรเงี้ยนะครับเรื่องฟงเรื่องฝ้าอะไรเงี้ยดีมากๆที่เห็นชัดเลยเนี่ยนะครับพี่สะใภ้ของผมเนี่ย คือผมมีพี่สะใภ้อยู่4คนนะครับไม่รวมพวกเมียน้อยนะคือมีหลายคนใช่ไหมก็พี่สะใภ้คนรองเนี่ยเขาเป็นเนื้องอกในรังไข่ก็ตัดทิ้งไปเมื่อ10 ปีที่แล้วพอรังไข่ผู้หญิงไม่มีก็ขาดฮอร์โมนเพศใช่ไหมหมอให้กินฮอร์โมนทดแทนแต่ว่าฝ้าขึ้นที่หน้าเต็มเลยแล้วก็ตอนที่ผ่าตัดมดลูกเนี่ยแกบล็อกหลังก็เลยปวดหลังด้วยนะ10 ปีมาแล้วรักษาไม่หายกินน้ำมันรำข้าวไปครับ7 วัน ปรากฏเขาบอกเฮ้ยหายปวดหลังบอกเฮ้ยตอนนั้นผมเพิ่งทำนะเวอร์อะไรขนาดนั้นเป็นไปได้ยังไงพอผ่านไปเดือนนึงฝ้าที่หน้าเริ่มจางลงแค่นี้ไม่ต้องพูดเลยนะครับต่อให้เป็นใบ้ก็รวยได้จริงไหมพอฝ้าจางปุ๊บคนถามไปทำอะไรมาก็ยกขวดให้ดูนะฮะก็คือง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับเรื่องเกี่ยวกับฝ้าอะไรเนี่ยแล้วก็กระชับผิวหนังด้วย